อะไร
เขินนะ
ยังเด็กเหรอ เพื่อน
นั่งลงมึง
อ๋อต้องนั่งตรงนี้เหรอตื่นเต้นอ่ะฉันไม่
ใส่ชุดนอนเหรอ
ใส่ชุดนอนเพราะว่าอยู่บ้านก็ใส่ชุดนอนไม่ค่อยอาบน้ำ
เออ
แต่ว่าวันนี้บอกเลยว่ากดไปก่อน
มึงแรงใต้กันเลยมึงแรง
แรงใจเลยนี่คือกดเลยนี่พี่น้องกดไปซะสำหรับคุณยังไม่ต้องรู้กดก่อนนะอยู่แค่อาที่
อ้าว
เอา
คนใต้เหรอ
คนตายนี่แต่เป็นคนเป็นอยู่นะคะยังไม่ตาย
เออ
อ๋อ
อุ้ยทำไมมุกไม่มีใครหัวเราะฉันเลยอ่ะเธอขำกันหน่อยทำไมไม่มีปุ่มกดมีเสียงคะเนี่ย
เออ ได้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะนั่งได้เลยจ้า
นี่เขาเริ่มเขาเริ่มจับเวลากันหรือยังคะจะตื่นเต้นอ๋อยังเหรอโอ้ยคุยเล่นไปเรื่อยไปเปื่อยได้เนาะสวัสดีค่ะเอ้ยแก
ยังค่ะเอาคนเยอะคนเยอะ ถอยหลังไปหน่อยป้าน้อยถอยหลังไปหน่อย ถอยหลัง
วันนี้จะบอกว่ามีไหนวะอันนั้นอันนี้อยู่ไหนอะ
โอเค
ไอถุงนั่นอะ
ถามว่าถือแก้วมาไหมคะ
อุ้ยเอาแก้วมาด้วยเริ่ม
ขอแก้วหน่อยได้ไหมคะ
อยากพาเพื่อนรักไปด้วย
อ๋อนี่
แก้วนี่มาแล้วจ้า
ช้อนใครคะเนี่ย
นี่อยู่ช่องพี่เจนนี่
อะไรอะไรอยู่ข้างในอ๋ออุ้ย
ช่องพี่เจนนี่
สวัสดีค่ะ
หนูเข้ามาได้นี่ก็ดังเหมือนกันนะคะคนนี้เขาก็ดังชน
เข้ามาได้เลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
อะไร
เดี๋ยวพูด
น้ำน้ำชา
อันนี้คือเริ่มหรือยังคะ
อ๋อน้ำชา เจนิสกินน้ำชา
อืม
อ่ะขอห้าสิบล้านหัวใจให้เจนิสหน่อย
เย้
ห้าสิบล้านหัวใจคืออะไรคะเนี่ยหนูเกิดมาไม่เคยได้ยินเลยห้าสิบล้านหัวใจ
ห้าสิบล้านของใจไง
อ่ะช่วยกดหัวใจให้เจนิสห้าสิบล้านหัวใจ
เฮ้ยได้ไหมคะหนูขอแค่นี้วันนี้ไอ้เพื่อนรักขานี่ใส่ชุดนอนมาเอาใจกันเลยนะนี่แล้วอยากจะบอก
บูม
ฮะ
คนดูไม่ถึงแสนต้อนรับเจนิสด้วย music หน่อยสิ
อ่าเปิดเลยค่ะมา
special guest มากนี่แวบๆมีการประมงนะจ๊ะมีการประมง
ดีใจ มาค่ะเจนิส
ยังไงคะ
ไม่เจอกันนานเลยนะเพื่อน
ไม่เจอเลยนะ
เฮ้ย เขาเอาชุดนี้มาด้วยว่ะ
เธอ ว้าย เรามาถึงเราเปิดเลยเหรอคะเนี่ย
แต่เดี๋ยวไม่แต่เดี๋ยวเราเราประมงใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวอะใส่แล้วให้เจนนี่โพสนะแต่ว่าใส่อะไรนะ
ได้ได้เดี๋ยวเจนนี่ใส่โอ้
เออ
ได้ดูยอดก่อนแม่ถ้ายอดถึงใส่ให้ดู
เออ
อันนี้ช้อนใครก็ไม่รู้ค่ะหนูหยิบมานะ
เลิศไหมล่ะเฮ้ย
เก้าหมื่นคนดูเก้าหมื่
เก้าหมื่นเก้าหมื่นขอเก้าล้านคนดูได้ไหม
น
งงก็เห็นเขาพูดกันห้าสิบล้านเราก็เลยเก้าล้านไปก่อนเราไม่รู้หรอก
เออ
เออ
อะไร
music
music dance พร้อมเต้น
เอาเอาเพลงแบบ taste เจนนิสอะวงลูกแกะอะ
เอ
เออลูกแกะเออ
อ ลำไยอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ไม่วงลูกแกะแบบว่า sheep
วงลูกแกะ
ชีฟเหรอ
ยา sheep song
วงลูกแกะคูณคูณสอง
ชีฟซอง
sheep children song
เย่ she's shooting song มันคือแบบ
sheep children song อะไรอ่ะ
มันคือเข้าใจไหมมันคือไม่มันคือแบบ
มันเป็นเพลงติดแกรมนิดนึง
โอ้ยติดแกมเหรอคะไม่ค่อย
ใช่
test อะค่ะ
มึงมึงรอฟังก่อน
อ๋อเหรอ
มึงรอฟังก่อนเจนิสมึงอย่าเพิ่งมึงอย่า
อย่าเพิ่งตัดสิน
มึงอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะเจนิสโอเคนะ
โอเคโอเคโอเค
เออ
วันนี้ดูเป็นดาราป้าวันนี้แต่งหน้าแล้วเนี่ย
เออ
อาบน้ำใหญ่หนูวิ่งสามงานวันนี้สู้ตายเวอร์
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
วิ่งสามงานไป
อาจจะแสนละครับมาค่ะ
ชอบ ไหนคะ
วิจะ
คูณ
music
แสนแล้ว
สองนะคูณสอง
ไหนห้าสิบล้านไลค์คะขอหน่อยได้ไหมคะทุกคน
สี่สิบแปดแล้วค่ะ
ขอรอ
มา
มา
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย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 
ถ่ายรูป พี่การถ่ายรูป
เขาทำอะไรกันเขาทำอะไรกัน
ถ่าย
ว้าว
เฮ้
เอาแค่นี้เหรอ อ๋อถ้าเพลงหยุดต้องหยุด
เธอจะไปอยู่กรุงในมาทุ่งใจวังเวงตอนที่เธอจะไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเพลงว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมกันเองไอ้เต็งฮักพอไปอยู่กรุงสบายแกจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงได้ดีลุงแต่พี่ก็มาไม่นอนถูกหลอกกันมาดักหน้างอกลางวันตีมันชี้คอพ่อฮักพ่อไอ้เต็งฮัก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 พ่อฮักพ่อไอ้เต็ง
นี่คือเพลงกระตุก
อ่ะอ่ะอ่ะ
สัญญาณไม่ดี เอาวงวงวงเออ สัญญาณไม่ดีรีเน็ตกดไลค์เยอะๆเออเออเออกดไลค์ไปก่อนเดี๋ยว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 
จนใครเคยตายน้องแน่ก้าวประตูปืนมองแกงเป้งเป้งตัวเต็งฮักพ่อฮักพ่อฮักพ่อไอ้เต็ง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 
สัญญาณไม่ดีให้กดไลค์
ฮักพ่อฮักพ่อไอ้เต็งวอนให้เธอกลับมาลงมานะจะได้ฟังเพลงเมื่อปากตายมันมีมีดนตรีและมีเสียงเพลงเมื่อตายจะไม่ว่างเว้นคนตายต้องช่วยตัวเองตัวเต็งฮักพ่อฮักพ่อไอ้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 เต็งฮัก
ยินดีต้อนรับคนดูแสนกว่า เห็นไหม
อันนี้แค่แป๊บเดียวนี่คือ
นี่นี่เมื่อกี้ขนาดสามชาติขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นแนวนี้ล่ะ
พวกแกต้องทำให้สนามน้ำใหญ่อีกแล้ว ไม่ไม่หอมแล้วนะคะหรือว่า
เรื่องมันเกิดอะไร
คือเต่าเปียก
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ฟังนะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เออทำไมทำงั้นอ่ะ
เน็ตกา
นี่ค่ะ เริ่มแล้วคนดูแปดร้อยล้านคนแล้วเนี่ย สวัสดีแปดร้อยล้านบ้านนะคะ
นะคะ
อุ้ยตายแล้ว
ไปตามมาให้แสนห้าสองแสนไปเร็ว
ว้ายตายแล้วหกสิบล้านคนดูวันนี้เจนิสมาแล้วไอ้เพื่อนรักแกดูนี่ หนูอยู่บ้านพี่เจนนี่ได้เลยไหมคืนนี้นอนที่นี่ได้ไหม โคตรเท่เลย โคตรเท่ไปพวกเรา เอา อันนี้เน็ตไม่ดี
เราสนุกกันกันตรงนี้นะ หลังกล้องหลังกล้องต้องเต้นนะคะเนี่ย
ไปเฮ้ เฮ้
พี่เจนก็อย่าไปยอมแพ้
นี่ ลืมภาพดาราเหรอ
แต่อย่าไปหยุดเฮ้ยอุ้ย
ว้ายมาแล้วค่ะ เล่นใช้น้ำหอม เดียวค่ะ โครงการขมิ้นชนะค่ะ ไปไป โอ้โห โอ้โห พวกแก ตาตึง
ถือไม่ไหว
กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วู้ เฮ้ยเพลงไม่หยุดเราก็ไม่หยุดเลย
มึงรู้ยัง
อ่ากี่คนดูละ
หนึ่งแสนสอง
มึงเสร็จ
โอ้ยแสนสองไปต่อสิเอาไป
ไปต่อ
ยังค่ะพี่เจนยังไม่มา ไป เอ๊ะ เอ๊ะ
ไป
ไป หนึ่งสองสามเฮ้ย
เออ
ติ๊ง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  หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มือท่านี้
ยังไง
โยนขึ้นแล้วก็จับมาแล้วก็
เอาไปมึงสอนกูมึงสอนกูไป
หนึ่งสองสามโยนขึ้นแล้วก็ติ๊งติ๊งติ๊งพวกเราสี่คนแล้วเออหนึ่งสองสาม เออนี่ล่ะ
โอ้ย
ใช่เอ๊ะเอ๊ะ
พอเถอะเดี๋ยวเราจะเหนื่อยกัน
โอ้แม่กำลังมาเลยอ่ะ
มึงตั้งใจมึงมีกี่ออเดอร์เดี๋ยวมึงเต้นขนาดเนี้ย
อ๋อไม่รู้อ่ะลืมเลยล่ะแกกดไปก่อนเขาขายห้านาทีกดไปก่อนเลยสรรพคุณยังไม่ต้องรู้ดีหมดแหละเชื่อฉัน
เอามา
สิ่งดีๆอยู่ในรอบตัวเราค่ะ
สิ่งดีๆมีอยู่รอบตัวเราเชื่อฉัน
จริงค่ะแต่ที่ไม่ใช่พวกเราค่ะ
คือฉันก็เหนื่อยนะหอบก็หอบแต่เชื่อฉันว่าห้านาทีนี้มีคุณค่ามากแน่นอนคือกดไปก่อนเลย
ครับผม ใช่ครับ
ตะกร้าเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยไม่อาบน้ำนะคะแต่ผิวเป็นแก้วเป็นแสงบอกเลย
ถูกต้อง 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 ถูกต้องค่ะ
ถูก
ใครไม่รู้กดไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันทีหลังในคลิปนะคะทุกคน
ใช่คนเราเรียนรู้กันใหม่ได้เรื่อยๆนะคะทุกวินาทีมีการเรียนรู้
จริง ถูกต้อง
ตัวนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์คะเนี่ย
มึง มึง
ฮะ
ยังไม่ทันได้กดขายมึงขายได้เป็นแสนแล้วอ่ะ
เอางง
โอ้โห
เฮ้ยงงแล้วน่ะ
ยังไม่ทันได้พูดขายอะไรเลย
เอาแม่เอาช่วยกันกดอีกกดไปก่อนบอกเลยเพราะอยู่แค่นาทีจริง
เอาวันนี้โปรดีนะคะ วันนี้ถูกมาก
ไหนโปรมันยังไงบ้างกี่บาทเล่า
โปเป็นยังไงแล้วก็โปเป็นยังไงแล้วกันเนี่ย
วันนี้ราคาดีมาก ราคาเดิมสามร้อยเก้าสิบ
เป็นแขกเป็นดาราคนแรกที่
เออราคาใหม่สองร้อยสามสิบเก้า
มาชุดนอน
แต่ในใช่น้องน้องเจนนี่ตอนนี้เหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่ง
นอน
ร้อยเก้าเก้าแกไม่ต้องคิดมากกดไปก่อนเชื่อฉันมันดีใครอยากมีผิวนีออนแบบนี้กดไปก่อนเลยร้อยเก้าเก้าตอนเนี้ยโหเขาลดให้ขนาดนี้แกนาทีทองกดไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเรียนรู้
กระปุก
อ่ะสคบอยากคุยด้วย
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลไม่มีค่อยมีสัญญาเลยนะอ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ช่วงนี้ฝนตกสัญญาณค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นคนดู
โอ้ คุณพี่
กดเลยค่ะ กดเลยค่ะ
คืนนี้อาบน้ำใหญ่ต้องใช้ตัวนี้
อาบน้ำใหญ่ด้วย
อาบน้ำใหญ่เพราะว่าเต่าเปียกเลยอ่ะ
จริงพี่เจนเต่าเปียกมากเลยอ่ะ
โอ้จริงเรา
นี่ทำให้พี่เจนต้องอาบน้ำ
ตอนนี้หัวเปียกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มจับเวลา
โอเคค่ะ
อุ้ย
เขาจับเวลาแล้วอ่ะ
เราจะให้แบรนด์ละหนึ่งนาที
แบนละหนึ่งนาทีคุณพี่อ่ะอย่าให้เสียศักดิ์ศรีไอ้เพื่อนรักเอางี้พลังไทยคนไทยเพื่อนรัก
เริ่มพี่เจนเริ่ม
พูดเอาวันกันวันตรงนี้ศักดิ์ศรีของคนไทย หนึ่งนาทีเท่านั้นแกฉันมีคุณค่าทางจิตใจของแกมากแค่ไหน
ไปเลยค่ะ เออมามาแล้วค่ะทุกคน
พูดอะไรออกไปใจเย็นๆเอออย่าด่าว่ากันนะคะแต่พูดแค่นี้เลยนะซื้อเหอะเร็วๆรีบๆกด
กดกดกด
ราคาดีมากร้อยเก้าเก้าไม่ต้องคิดมากซื้อเลยซื้อง่ายเดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันทีหลังสรรพคุณเป็นยังไงแต่ว่าคือฉันไม่ค่อยอาบน้ำอยู่แล้วแต่แกดูผิวทำไมกลายเป็นแบบนี้นี่ค่ะตัวนี้เท่านั้น Creamy Booster ตัวนี้อะยังไงเล่าซิวันนี้โปรโมชั่นยังไงซื้อสามกระปุกดีกว่ายังไงถูกกว่ายังไง
ซื้อสั่งกระปุกเท่าไหร่คะห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยเท่าไหร่นะคะ
ห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
อุ้ยห้าร้อยห้าสิบแกสามกระปุกได้ห้าร้อยห้าสิบ
แต่ในไลฟ์ตอนนี้เหลือห้าร้อยสิบบาท
ห้าร้อยสิบบาท
ห้าร้อยสิบบาทจบ
เออ
สามกระปุก
เดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้
คิดยังไง
นี่รู้ไหม
โอ้ยคือได้
เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
มันจะหมดเวลาแล้วมันจะหมดเวลาแล้วแก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 อย่าให้
ช่วย support หน่อยนะคะช่วย support กันหน่อยนะคะ support หน่อยนะคะอีกหนึ่งนาทีค่ะเร็วๆค่ะกดก่อนอะไรไม่รู้กดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันทีหลัง
ใช่ค่ะอย่าให้เสียศักดิ์ศรีค่ะอย่าให้เสียศักดิ์ศรี จิ้มจิ้ม โอน โอนเลย
กด
จิ้มไปก่อน
เร็วกดกดกดโอนยังเฮ้ย
โอนเลย มือกูแอบกดพอได้ไหม
ห้ามตก ห้ามตกคนไหม
กดพอตรงไหน
โอนยังโอนยัง
โอนยัง
โอนเร็วโอนยัง
เซตแล้วพันขวดแล้ว
เย
ไม่
้
เพื่อนรักแกเก่งมากเอาไป
ทุกคนขอสองพันได้ไหมขอสองพันได้ไหมเดี๋ยวถ้าไม่ได้สองพันเดี๋ยวเขาไม่ได้ซองขาวนะทุกคนขอนะ
ขอ ได้ไหม เร็วเร็ว
แล้วค่ะทุกช่วยกันนะช่วยกันทำมาหากินช่วยกันทำมาหากิน
ปึ้ง
อยากให้น้องเจนนิทาให้ดูหน่อยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทาให้ดูนะคะนี่ค่ะ Creamy Booster feel โยเกิร์ตทาปุ๊บผ่องปั๊บเหมือนอาบน้ำเลย
ว้าว
นี่ล่ะ
ตอนนี้ยังไม่
ผิวพี่ดาราที่บอกว่าไม่ค่อยอาบน้ำแต่เนี้ยแหละ
แต่หอมแล้ว
หอมแล้วหอมไปถึงนู่นเลย เป็นไงดู ผิวเป็นนีออนขนาดนี้
พี่เร็ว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 
เร็วๆแกกดไปก่อน
ถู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 
คือฟังนะว่ากดไปก่อนไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณมันดีฮัลโหลอย่าเพิ่งคุยฮัลโหลแกเร็วๆกดก่อนตอนนี้ไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้นไปเข้าแอปโอนตังโอนในแอปตอนนี้รอ เร็วๆเร็วรีบๆซื้อ
ซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันเออ
อย่าเพิ่งสงสัยกดไปก่อน
เดี๋ยวค่อยคุยทีหลัง
กดก่อนเร็วๆแล้วโอนตังค์ด้วยอย่าไปจิ้มแต่ในตะกร้าอย่างเดียวนะเดี๋ยวโปรมันจะหมดเร็วๆ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกูไปไลฟ์ต่อช่องกูก็ได้เดี๋ยวมึงค่อยมาคุยแต่ซื้อก่อนกดก่อน
เออโอนไปโอนไปพี่เจนเร็วๆช่วยได้เดี๋ยวมันจะได้ขายไวๆเร็วๆเร็วๆ
เร็วๆ ไปเอาช่วยทาทาเลยทาเลยเร็วมิ้นทา
เร็วๆทุกคนช่วยกันเร็วๆ
ไปพ่อพ่อมันขาวแค่ไหนว่าเอ้ยไม่ใช่มันสว่างแค่ไหน I love TikTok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 
ไอ้เรื่องติดต่อไอ้ เรื่องติดต่อเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว
เร็วแล้ว รีบโอนตัง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ซื้อไปก่อนเร็วๆ Creamy Booster กดที่ตะกร้าตอนนี้เลยเอาให้งงไปพลังไทยเพื่อนไทยหญิงไทย
จิ้มยัง
ไปคือใครผู้ชายที่ดูอยู่ก็ซื้อให้เมียได้รับรอง
บอกขาออกไป
จริง
ข่าวนี้ออนเลย
ซื้อไปเซอร์ไพรส์เมียแล้ว
ไปเออเนี่ยสิ้นปีเนี่ยซื้อไปเป็นของขวัญแบบเออ
เร็วเร็ว ไป ไปเร็วรีบกดก่อนตอนเนี้ย
เร็วๆทุกคนมาช่วยกัน
ว้ายตายแล้วเร็วเร็ว
อีกสองนาทีทุกคนอีกสองนาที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 
สองนาทีตอนนี้ใครที่จิ้มในตะกร้ารีบไปกดโอนตังเลยไม่ต้องคิดมาก
มาบา
แล้วจะบอกให้ว่าอย่าซื้อกระปุกเดียวต้องซื้อแบบตุน
นาฬิกานาฬิกา
ซื้อแบบตุนเข้าใจไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เจนเราขายต่อเราขายต่อเลยหมดแล้วนาฬิกาหมดแล้ว
ว้าย
เร็วเร็วเร็วเพื่อนรักไอ้
เพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
ไอ้เพื่อนรัก
รักไม่รักก็มาดูกันก่อนเร็วๆกดด้วย
รักกันไหมมันอยู่ตรงนี้รักไหมถามแค่นี้ว่ารักไหมถ้ารักโอนเงินให้เลยเร็วๆรักกันต้องให้เงินกันเข้าใจไหมเร็วๆเดี๋ยวเราค่อยไป
เออ
take care กันทีหลังเออวันนี้ขอเรื่องเงินก่อนเรื่องโอนตังโอนให้หน่อยเออซื้อให้หน่อย
ว้าย
ว้ายเร็วๆไอ้เพื่อนรักฉันอุตส่าห์เต้นเอาใจแกขนาดนี้วันนี้คือไม่อาบน้ำเพราะจะใช้ครีมตัวนี้เหมือนอาบน้ำเลยนี่ทาแล้วสว่างซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนรู้แกอยากรู้อะไรเดี๋ยวค่อยมาถามช่องนู่นช่องเรานู่น
มาเลย
ไปเลยเอาแสนห้าแล้วแสนห้าคนดูแล้ว
ไปเลย
แสนห้าดู
เร็วๆคือบอก
อุ้ยคนดูแสนห้าดังมากหนูดังมากนะพ่อแม่พี่น้องเจ้า
หาย ตายแล้ว
อีสานมาเร็วภาคใต้ภาคไหนก็มาเร็ว
หนูชื่อเจน
come on baby
หนูชื่อเจนนิสเจนิสตานะคะแต่ถ้าคนดู
เออ
ชื่อ product ครีมมี่กูต้านี่เดี๋ยวเราก็อ่านถูกไหมนี่
ลดจากเท่าไหร่
ครีมมี่ whitening โอ๊ยซื้อไปก่อน cap บางทีก็ cap บ้าง cap แล้วไปอ่านเองดู
นี่คือกดในตะกร้าเลยกดในตะกร้าเดี๋ยว้นี้เดี๋ยวนี้เลย
เออ โอ ในตะกร้ากดแล้วไม่ไปโอนตังก่อนตอนนี้
เออเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆเข้าใจไหม
เอาเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
พี่เจนเหลือหนึ่งนาที
เร็วด้วย
เร็วเร็วเร็ว
แล้ว
เอาถ้าถ้าว่าเจนนี่ใกล้เป็นภาษาไทยปีให้อีกห้านาที
เร็วเร็ว
แรงตายแรงตายใครเป็นคนตายนี่เอาไปเลยนะคะราคาถูกนี่ไม่ต้องคิดมากลองดูลองกดใจดูคนตายท่าแล้วเข้าท่าแล้วเนี่ยนี่คาดท่าแล้วเมืองคนเนื้อเลยนี่อูเนื้อได้เลยอูไปเล่นเมืองบางบางที
เออเออ
อ่าเขาถามว่ากินตอนไหน
กินตอนไหนกินอะไรคะไว้ทาครีม
เอาไว้ทาตัวค่ะจริงๆเข้าเอาเข้าคอไม่ได้นะคะทุกคน
ว้าย
คือเราสวยจากภายในแต่ไม่ได้หมายถึงว่าภายในต้องกินเข้าไปนะคะ
เออ
หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ
เสียงสิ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 ใช่จะต้องแรงตายด้วยนี่เราไข่ด้วยเข้าใจไหมเอาภาษาที่เร็วๆท่าแล้ว
เร็ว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  คนเหนือ
เฮ้ยคนเหนือน่ะจะไปก้านเปิ้ลนะหายใจเร็ว
คนเหนือสู้
อู้ไปอู้ไป
ๆพ่อแม่พี่น้องชาวชาวอีสานเด้อมาเด้อมาเด้อชาวอีสานชาวเหนือ
คนเนื้อ ซื้อ มาเด้อ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
Come on เออ everyone เออถ้าคนหนึ่ง
Inter fan come here inter fan come here
เออ อย่า
buy now buy now or regret
เออ อย่าติ๊งน้อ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 ง
regret later
กู
ตีตีตี
น้องน้อง
ขายไปก่อนซื้อไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ใจกันทีหลังไม่ต้องมาเงิน
เออ If you don't understand
เร็วๆเร็วๆก่อน อย่าให้ขายขี้หน้าเร็วๆจะก่อนก่อนเยอะต้องได้เยอะ
ทุกคนด้อมเรามันต้องสู้พี่เจนเดี๋ยว
ไอ้เพื่อนรักวันนี้รักกันไหมซื้อก่อนเลยอย่าไปคิดมาก
เออ เออ
เออรักกันไหมถามแค่นี้อยาก
วันนี้มันราคาดีนะในเนี้ยเร็วๆ
ใช่ เร็วแล้วเดี๋ยวมีประมงต่ออีกเดี๋ยวยังอันนี้แค่แบบสปง spoil
พี่เจนนี่เขาเพิ่มเวลาให้นะทุกคนตอนนี้ต้องรีบแล้ว
อ๋อ จริงทุกคนเขาใจดีมากเลยนะเขาใจดีนะอย่าให้ความใจดีของเขาต้องเสียเปล่านะคะทุกคน
ถูกต้อง
นี่
คะมาค่ะ
ใครอยากทาครีมแล้วดูแลอาบน้ำเหนียวทาทาครีมมีบูเตอร์ไป
เออ แมน
เลยกดเลยไผ่บาอาบน้ำกับกดไปเตอร์เลยจะข่าวเป็นยองเป็นใยเลยเร็วเร็ว
แมน เออ แมน ถูกแมนใครเป็นคนเหนือแล้วผิวสองสีนี่นะไปเลยซื้อเต้าขอร้องเนี่ยเนี่ย
เออ เอาซื้อเลย
ฮือฮือดูฮือดู
ดู ซองขมิ้นขาวลงไปสองดวงมีอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
เออ มันนี่อ่อนเลยรถไฟนี่อ่อนเลยนี่พี่น้องกดตาโอนตังตา
ลานแล้ว
ล่ะ
ปะมือเฮ้ยเก่งว่ะ
มากเก่งมาก
พวกแกทำงานกันเก่งว่ะทำต่อไป
พวกแกทำงานดีมาก
คือมันคือตอนนี้เวลางานมันยังไม่จบ
ขายต่อขายต่อ
ขายต่อเอากดเลยค่ะ
เวลางานมันยังไม่จบนะทุกคน
ต้อง
ทุกคนทุกคน
ทำงานกันต่อไป นะ
เร็วๆเขามิ้นขยับเข้ามาหน่อยสิเข้าเข้าไปหน่อยสิ
นุ้ย ตอนนี้หนูงงหน้าตัวเองว่าหน้าหนูอยู่ฝั่งไหนนะพี่เจน
เออเนี่ยกูก็งงเหมือนกันทำไมมาอยู่ฝั่งนี้วะ
อุ้ย อบตซื้อเรียงค่ะนายกเทศมนตรีน่ะ
คนตายคนตายคนตั้งช่วยกันตา
ลูกพี่กำนัน
เร็วๆคน
พ่อแม่พี่น้องมาได้
คนเชียงใหม่เชียงไฮ้เร็วๆค่ะใจ
ขัดใจจัง
ซื้อเลยนี่ยังไม่ต้องคิดมากถ้าประคุณไม่ต้องแล่ตาซื้อไปก่อน
เออ เมนคือเราซื้อด้วยความสบายใจซื้อด้วย
เชื่อนุ้ย
กดไปก่อนกดไปก่อน
ความสบายใจมาก่อน
ใช่พ่อแม่พี่น้องฟังได้ซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนรู้นี่แต่ประคุณนั้น
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ๊ยสวัสดีครับโอ๊ยเอ้า
เขาเป็นคนที่ไหนอะ
คนหาดใหญ่ครับ
คนอะไรเยอะอยู่
หาดใหญ่
เอาเล่นตายนะ
นี่อย่างแรกตายเลยเห็นเปล่าเคยยกคนเดียวอะไรโป๊
เล่นตายเล่นตายเชิญนะคะ
เล่นตายได้เลยเหรอ
ชื่ออะไรอะ
เชื่อเลย
เอาไปกันต่อสองนาที
ว้ายอุ้ยอย่ากดดันสิคะอย่ากดดันสิคะเอาเร็วใต้กดเลยซื้อเลยนี่กี่บาทแล้วเนี่ยอุ้ยยอดเยอะแกอย่าให้เสียชื่อเร็วๆเร็วๆอู้เหนือด้วยพวกเราไปสู้เอาแล้วแรงมากเลยคนไทยเยอะ
โอ๊ยมาแล้วมาเร็ว มาเร็วๆไข่ปั๊มมันนั่นไข่ปั๊มมันนั่นมันเป็นอย่างก็ไปก่อนก็ไปก่อนก็ไปก่อน
เดี๋ยว
แรงเลยแรงเลยต้องแย่งกันแรง
แล้วไฮเล็ก
บ๊อบบ๊อบบ๊อบต้องห่วงเด้อบ๊อบต้องห่วงเด้อ
ไฮเล็กจังหวะไหนเนี่ย
ฮะ
ซื้อไปก่อนเด้อ
ไฮเล็กจังหวะไหนเนี่ย
จังหวะไหนกดแรงไปตาแรงแรงไปก่อน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคนอยากฟังเจนนิสเจนนิสพูดเลย
ลองดู แรงอยู่
อ๋อ
แรงอยู่แก คือสี่คนฟังศูนย์คนดูไหมเนี่ยเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อนะว่าคนใต้จะผิวดีขนาดนี้คนใต้จริงก็เปล่า
ใช่คนตายจริงนี่คนตายแรงตายโย
เล่นเลยแบบประชาชนดิ
อะแลกบัตรประชาชนเนอะ
อืม
มันอยู่
ว่า
หนึ่งนาทีหนึ่ง
ไหนอะโอ๊ย
เร็ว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 
แก เร็วๆรีบกดเลยตอนนี้บอกเลยว่านาทีนี้บอกแล้วว่าตัวนี้เท่านั้น Creamy Booster ทาแล้วเป็นยังไงนี่อ๋อเลยนี่ข้าวนี่รถไฟนี่พ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ต้อง
ซื้อนะคอยว่ากันนี่
ขาวพูดไม่ได้ขาวพูดไม่ได้
ฮะ I
ขาวไม่ได้
อย่างใส่อย่าง
love TikTok I love TikTok กระจ่างใสหลอดไฟ
หลอดไฟ
I love neon
อ่า อ่ า
I love TikTok I love TikTok อันนี้
เป็นตะกร้าไลฟ์ไปเลยค่ะ
คือชาว TikTok เจนนี่ขอติ๊กฟ้าได้ไหมขอแค่นี้
อ่า
นี่เขาอยู่นี่ทำไมพี่เจนไม่ได้เลย
เขาไม่ พี่คะทำไมคะหนู
หนึ่งนาที
ก็คือว่าก็คือว่าทาแล้ว
อ่า
วันนี้ราคาดีมากซื้อไปก่อนราคาดีมาก
ผุดผ่อง
เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวได้เลยหลังแรกนี้ได้เลย
คืออุ๊ย
เดี๋ยวคุยให้
เอาห้าร้อยนิดนิดอะซื้อเป็นต้องสามกระปุกอะมัน
แก ซื้อไปก่อนฉันบอกเลยทาแล้วเป็นแก้วเป็นแสงเลยซื้อไปก่อนอย่าคิดมาก
ทาได้แบบเจนนิสเลยนะตอนนี้คือ
ถูกต้องคนใต้ก็ยังไม่เชื่อเลยว่าเป็นคนใต้เขาคิดว่าเป็นคนเหนือนี่พี่ได้
เออ
เดี๋ยวพี่หยุดเวลาให้เราบอกขายแบบดาราหน่อย
อ่ะขับดาราดาราดาราเราเป็นดารา
ขายแบบดาราเขมิกา
ฉันเขมเขมิกา Creamy Whitening Gluta Booster ทาแล้วจะขาวเหมือนฉันจ้า เป็นนักแสดง
ชอบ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 
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นคนแล้วครับ
เอาพ่อแม่พี่น้องรีบกดตาสักซี่คนตายอย่าให้มันเสียเจอ
เออ
เอาเร็วเร็วกดใจมันฉับฉับดิ
ไปจับจับ
เออ
คนตายจริงตายจริง
จริงพูดอย่างฉับเอาโอนตังก็ต้องฉับฉับด้วย
อืม เรียนที่ไหนเมื่อก่อนเรียนที่ตรัง
ไหนยังไง บูรณะลำลึกรู้จักไหมคะ
อยากครับ
รู้จักเหรอ
สามสิบวิ
แล้ว เร็วๆยังยังไงซื้อยังกดยังโอนตังด้วยอยู่ในตะกร้าก็คือไปโอนตังก่อนตอนนี้เราค่อยกลับมาคุยกัน
ได้โอเค
คนใต้นี่หน้าตาดีเพ
เอ้า
อ้าว
นี่คนหาดใหญ่คนหาดใหญ่
คนหาดใหญ่คนหาดใหญ่เหรอคะแรงตายได้ไหม
บ้านเดียวกันบ้านเดียวกัน
ครับ คนหยอวอ
อ้าว
พี่บอกว่า
เอ้ยเรียนหยอวอ
เรียนเยาว
แล้วแรงตายได้ด้วยโอ้
ทองแดง
ท่องแดงพอกันนุกก็ท่องแดงแต่ว่าซื้อด้วยจ้ะนี่พ่อแม่พี่น้องเร็วเร็ว
อืม อันนี้สำเนียงตังเจเทเลย
ได้แล้วนี้
จ่ายคนตาย
โอ้ยเร็ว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 
เร็ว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 แกเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยบอกแล้วพี่เจนนี่ไม่พูดบ้างเหรอช่องพี่อ่ะ หนูอยากจะรู้
เอาฟังนะ
นี่ปกติพี่คือให้เขาพูดไปอย่างนั้นเหรอ
ไอพี่พูดตอนไหน
อ๋อเออลืมหนูก็ลืมเราไม่มีจังหวะให้กับพี่อยากพูดอะไรบ้างไหมคะ
ให้เจนิดอีกพันออเดอร์
เฮ้ยจริงเหรอคะ
อุ้ยนี่เจนนี่กับเจนนี่นะชื่อคล้องอยู่นะ
ใช่หมดเวลาแล้วเนี่ยจะให้พันออเดอร์
ทำไมหนูสนุกใช่ไหมล่ะอยู่ด้วยแล้ว
ชอบ
เจนนี่กับเจนนี่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เอ้
ใช่ไหม ล่ะ
ยแสนแปดแล้วคนดูแสนแปด
เล่นหนังก่อนนะเล่นเล่นหนังก่อนปีหน้า
อ่ะเขาถามว่าราคาปกติเท่าไหร่
ราคาปกติเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ ปกติสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ไลฟ์น้องเจนนี่เหลือเพียง
คือสักเดี๋ยวก่อนหนูจำได้ทีละเลขสามร้อย ไอ้เมื่อรักแกปกติสามร้อยเก้าสิบตอนนี้ลดเหลือเท่าไหร่นะคะสองห้าศูนย์ไม่รู้กดไปก่อนถูกกว่าสองห้าศูนย์แน่นอนแกอย่าไปคิดมากไม่ต้องถามหรอกราคาซื้อไปก่อนเนาะสรรพคุณค่อยเรียนรู้กันทีหลังวันนี้เวลามันเป็นเงินเป็นทองไม่ต้องคิดมากนะเงินมันผลิตขึ้นมาทุกวันเราหากันใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่วันนี้แกศักดิ์ศรีหน้าตาฉันช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเสียเงินให้หน่อยนะแต่ฉันเสียหน้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวฉันซื้อเองหลังบ้านเตรียมกดเลยมึง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถ้าใครจำราคาไม่ได้แล้วใครจำราคาได้ก็พิมพ์มาบอกนะเออมาพิมพ์กันบอกกันนะ
ไป เออก็ช่วยกันคนไทย
ดันเม้นดันอะไรกันหน่อยนะ
ใช่เนี่ยในเนี่ยเขาเขียนอยู่ร้อยเก้าเก้าดูสิในตะกร้าไม่ต้องให้พูดเยอะเข้าใจไหม
อันนี้คือทีมงานเหรอ
ทีมงานค่ะพิมพ์เขามีเขาเป็นดาราค่ะไม่ใช่ทีมงานเขาเป็นดารา
เอเนจีเดียวกันหมดเลยจริงๆ
แสนเก้าแล้วแสนเก้าแล้ว
ว้าว ไอ้ตั้งสิเข้ามาดูอะไรกันค่ะ
โอ้
แม่
ขอบคุณนะคะคนไทยพลังไทย
เด็กเด็กคนนี้แหละเด็กคนนี้แหละ
ดังแล้ว
วันเนี้ยหนูชื่ออะไรลูกชื่อชื่อจริงชื่อ
ฮัลโหล หนูชื่อขมิ้นนะคะนายเจนนี่ค่ะมาแล้วนะ
นี่ฮาวเรากล้องเออว่าชื่อเจนนิสเออแล้วอะไรอีกนะเซียเซียนี่เอา inter fan ไฮ
ไอ
inter fan
ไอแอมเพียวเรียกไหมแอมเพียวเรียกมา
ไอเอลแอมเที่ยวเรียง
เที่ยวเรียงมา
เพียวเรียกมา
ค่ะ
ตุยมา
เออ
เออเอล可爱นะ
ตุ้ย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 
ว่าไอ้ดิ
เออ
我可爱นะ
ว่าคือไอ้
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ตุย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 มา
ไม่หมายถึงว่า
ตุ้ยมา
ตุยมา นี่ค่ะแล้วก็
我我要进教区可以吗？
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
ทำไมพูดจีนได้อะ
เก่งมาก
ตุยตุยตุย
对对，โอเค对
ตุยตุยไปก่อนพี่เจนตุยตุยไปก่อนอะไร
หาว หาวหาว
ทำไมเมื่อกี้ขอแยกเข้าห้องนอนนั่นน่ะ
ห้องเรียน
อ๋อห้องเรียน
หาว
อ่ะ
เฮ้ยยังไงอะทำอะไรอย่างนั้นอะ
อ่ะอ่ะ
เขาเต้นอีกแล้วเขาทำอะไรกันอ่ะ
เล่นออกก่อนเล่นออกก่อน
เขาเต้นแล้วเขาไออ่านให้เราเต้นตลอด
ดังแล้วอ่ะแสนเก้าคนดูอ่ะ ดังแล้ว
ไปตามฟิล เอ๊ะ คือมันเกะกะนะคะเนี่ยโอ้รู้ใจเนาะบางทีเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ โยโอ้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเครื่องค้างกดไลค์เครื่องค้างกดไลค์ไป
เฮ้ยจัดกดไลค์อย่างเดียวกดซื้อเลยสิ
จับสิ กดเงินสิ
ถ้าเธอเป็นมนุษย์จริงๆเธอต้องกดซื้อได้
โอนตังสิ ไปนี่ท่านี้เขาเพิ่งเรียนมามันทำอย่างนี้มึง
สาบางโผล่โตจริงๆ
เอ้า
ตำรวจอยู่ไหนตำรวจอยู่ไหน
พร้อมพร้อมร้อนในพร้อมร้อนในของคุณ เติบสุดๆเลยนะวันนี้
ตอนนี้มีคูปองเข้าเหลือร้อยหกเก้า
แกตอนนี้มีคูปองเก้าเหลือร้อยหกเก้าเว้ยเพื่อนรักไอ้พ่อแม่พี่น้องเร็วๆ
ร้อยหกเก้า
โอนตังไปก่อนกูจะเต้น ไป ขอโทษที่พูดกูมึงนะคะอาจจะไม่น่ารักแก่เยาวชนอย่าทำตาม
ร้อยหกเก้าหกบาท
เราจะทำอะไรก็ได้ขอเป็นคนดีก็พอ คนดูสองแสน
ยอมเลยยอมเลยยอม
พี่สัญญาแล้วนะหนูต้องได้ติดฟ้านะ วันนี้แสดงสุดความสามารถ
อ่าอ่า
อาจจะไม่เหมือนดาราแต่มีเหมือนบ้างบางเวลา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
พี่คะช่วยกันซื้อค่ะ
ช่วยกันซื้อกดโอนตังยัง
พ่อแม่พี่น้อง ให้ทุกคนเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้เฮ้
คนดู สาวบางโพ
โกจริงๆซาบางโพโกจริง
ให้เขาดาวยี่สิบล้านเลย
อ๋อยี่สิบไลค์กับเจนนิสมา
ดาวยี่สิบล้านกับเจนนิสค่ะ
เอาคุยก่อน
ๆคนตายอย่าให้เสียชื่อไป
เอาปีหน้าหนังเรื่องหนึ่งนะ รับไหม
รับค่ะ
จับมือเจน
ทำอะไรนะ
หนังเรื่องหนึ่ง
เขาบอกว่า
เล่นหนังเรา
เฮ้ยว้ายเป็นนางเอกไหมอ่ะ
อ่าเป็น
เป็นนางเอกไหม
เป็นเป็นนางเอกที่ชอบที่ที่ขี้
โอ้ยชอบเลยรับเลยแบบว่า
ขี้เมาอ่ะ
อ๋อได้เลยถนัดเลยค่ะค่าตัวไม่เอาด้วย
อ๋อได้ โอเค
ต้องบอกว่าไม่ค่อยถนัดแต่เล่นได้
เออแอปแอปได้แสดงได้บอก
ห้าสี่สามสอง action
อ่ะเล่นได้ไหมบทเมาๆอย่างเงี้ย
อุ้ยคือไม่ค่อยถนัดแต่หนูพร้อมเรียนรู้นะคะเดี๋ยวหนูจะซ้อมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
อ่ะแล้วก็
เจนนิสมึงเจ็บไหม
แบรนด์แบรนด์
ไม่เจ็บเลย
แบรนด์เจนิสมีอยู่ใช่ไหม
เขาจำเขาไม่รู้สึก
นั่งนั่งนั่งเอาเอาของลง
ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยกันมากเอายี่สิบล้านเร็วๆ
จะว่า
ไอ้เพื่อนเราอยากให้เสียชื่อ
นี่พามาด้วยนะครับ
ว้ายขอกินหน่อย
เดี๋ยวเข่าช้ำอีก
เออ
เอาเดี๋ยวเขาก็เข้าใจผิด
กูติดตามจริงๆเนี่ย
มึงจะเอาไหม
เร็วเร็วเร็วยี่สิบล้านเร็วเร็วแกเร็วเร็ว
เจเนี่ย
ค่ะอุ้ยขอบคุณมากค่ะ
เออ
แหมพอพี่เจนนี่ให้อะไรนะโอเค
กูไม่เอานะ
เก็บทรง
เอา
แกเร็วเร็วยี่สิบล้านนะขอ
เมื่อกี้น้ำเปล่านะครับแต่ว่ากินแล้วซีเลย น้ำเปล่า
อย่าไปเฉลยค่ะอย่าไปเฉลย
อะไรเลย
เร็วๆขออีกนิดเดียวแกพ่อแม่พี่น้องคนตายช่วยกันนะ
หมดแล้วเหรอ หลังบ้านครับตะกร้าหมดครับ พี่มดเพิ่มหน่อยพี่มด
พี่มดพี่มดเพิ่มตะกร้าหน่อยเร็วหนูสักสีหน้าตา
เริ่มอีกสามแสนเองสามแสน
เร็วร้อยหกเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นอย่า
มาแล้วมาแล้วเก้ามาแล้ว
เร็วๆเท่านั้นไปไปต่อไอ้เพื่อนรักเร็วๆเร็วๆแกรีบโอนตังก่อนเลยว้ายยี่สิบล้านยังใกล้เร็วพ่อแม่พี่น้องช่วยกันดีนะเร็ คนใต้ฝรั่งใต้ช่วยกันหน่อย
อ่า
อย่าให้เสียชื่อวัน
รวมตัวเล็กได้รวมตัวเล็กได้
อะไรนะ
รวมตัวเล็กได้เขารู้ว่าคนใต้กับไม่แพ้ใคร
รวมตัวเด็กได้
คนใต้ห้ามแพ้ใคร เร็ว โอนก้อนตา
ไม่มีทรงไหนเป็นคนใต้เลยจริงๆนะ
หนูเนี่ยแหละเป็นคนใต้ดูยังไงไม่ใต้
เออ
สองล้านเราสองล้านเรายัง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 
ยังเร็วอีกนิดนึง
พี่มดตอนตะกร้าค่ะพี่มด
เอาอ้อนหน่อยอ้อนแบบน่ารักแบบว่าเหมียวเหมียว
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน character เปลี่ยน character
เอาพูดแบบดาราแบบน่ารัก
เปลี่ยนโอ้ยเขา
อุ้ยเราพูดจัดหนังเขาอยู่ตรงนี้เลยอะ
อืม
มานั่งชมอ่ะนั่งชมไป มาเลยค่ะเข็มจ้าเข็ม
เอาห้าสี่สามสอง
อ่ะ
action
เข็มจ้า
ไปพูดเองไปพูด action ให้มันชัดก่อน action อะไรเนาะ
เนี่ย
Keep roll
เออ keep keep rolling keep rolling keep
คลิปโลคลิปโล เออได้
โลคลิป
rolling
ได้ได้คลิปโลคลิปโล
โลคลิปโล
ห้าสี่สามสอง
อืม อืม
Action
อืม จะบ้ากับไอ้ฉัน
เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าช่วยกัน
เอาอ้อนหน่อยอ้อนน่ารัก
ฉันอยู่ตรงนี้จ้ะ
พี่คะช่วยกันซื้อได้ไหมคะ วันนี้น้องเจนิสไม่ได้อาบน้ำมา แต่น้องเจนิสจะกลับบ้านไปอาบน้ำใหญ่ถ้าเป็นยอดยี่สิบล้าน
อืม
นะคะ
อืม
เหมียว
ขออัดจอขออีกทีขออัดจอได้ไหมคะ
เออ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 
ได้ค่ะ
เข็มจ้า
นี่ พอแล้วเอาแค่เหมียวนี้เข็มจ้าฉันชื่อเข็มเข็มสุราไม่ใช่
เกมสุดละ
แค่เสียงไอหัว ฉันเข็ม
พี่เจใกล้แล้วเข็มจ้าเข็มเข็มเข็ม
เข็มมิกาจ้ะ เข็มผมลุงลังเหมือนฤาษี เหมือนฤาษีเลยอ่ะ
เจนนี่แล้วเวลาพูดอะไรออกไปมึงต้องทำด้วยนะ
เนาะ
ล่าสุดพี่ขวัญอุสามณีบอกว่าจะแบบว่าเรียลิตี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนางทำมาสองวันแล้วนะมึง พี่ขวัญอุสามณีอ่ะ
ทำอะไรหรอ
นอนกี่โมง
มึงแกแกพูดลั่นในไลน์นี่แหละบอกว่าถ้าได้
ไลฟ์สี่ชั่วโมง
พี่พี่ถ่ายแล้วบอกอ้อนแล้วก็เงี้ยวอีกทีนึง
ยอดตามเป้าอ่ะ เออเร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
ขอเมียวอีกทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไอหาย
ฮัลโหลกิฟต์
ใจเย็นๆค่ะ
ใจเย็นๆนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะทางบ้านคะ
ที่ส่งบลูทูธให้ผมด้วยนะ
อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียวค่ะ
เดี๋ยวไอ้ตอบไอ้ตอบส่งบลูทูธ
ไปต่อค่ะขออีกนิดนึงนะคะ
อย่าหยุดค่ะอย่าหยุดค่ะ
ที่สวยมาก
หมดค่ะ
ก็คือ
จริงๆนะ
มาละ
ใช้ครั้งปัดออกแล้วกดเข้าใหม่แล้วกดโอนใหม่แล้วกดสั่งซื้อใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
สวยมากนะ สวยมากหน้าเล็กมาก
ใช่
รีใหม่รีเน็ตใครไวไฟบ้านใครไม่ดี
มาแล้วครับตะกร้ามาแล้วได้อีก
ตะกร้ามาแล้วเธอโอนตังเร็ว
ได้อีกแค่พันเซตนะครับผม
อุ้ยพันอุ้ย
พันเส้นเร็ว
ได้อีกแค่พันเซต
พันชิ้นก็เหมาไปเลยคนนั้นน่ะ
คนฮะจริงเหรอ
พี่พี่เมย์พี่เมย์คนนั้นน่ะหนูเห็นแล้วพี่เมย์ซื้อเลยพันชิ้น
พี่แก้วพี่น้ำทิพย์ใช่เลยคนนั้นแหละพี่น้ำทิพย์ได้ราคาเท่าไหร่
พี่การหยิบเจ้าไก่เกลมาด้วย
หนูขายตรงละหนูขายตรงละ
เร็วๆนี่เลยซื้อไปก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนรู้สรรพคุณ
พี่ออยพี่ออยพี่ออยสามกระปุกกำลังลดเลยพี่ออย
พี่แปงพี่แปงพี่แปงลดเลยล่ะลดเลยล่ะพี่ชื่อลดเลยล่ะ
มินนี่
พี่แก้ว
ซื้อ
มินนี่
พี่แก้วพี่แก้ว
เลยพี่พีคะอีกนิดนึงนะช่วยน้องเจนหน่อยได้ไหม
ๆมาแล้ว
พี่ฟ้า
พี่พีคะพี่ฟ้าคะ
พี่กิ่งค่ะพี่กิ่งพี่กิ่งพี่กิ่ง
พี่มินพี่มิน
เอามาเอามา
พี่เจนใครมาเนี่ย
พี่แปะพี่แป๋วจ้ะอุ้ยตกใจจังเลยนะไอ้เกลไอ้เกลคืออยากเป็นแค่นี้เลยอะเฮ้เฮ้
ยี่สิบล้านแล้
ยี่สิบล้านแล้ว
ว
เย้
สมศักดิ์ศรีคนใต้เว้ย
รับออเดอร์ให้ไหม
ร้อยร้อยร้อย
ร้อยร้อยร้อย
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
สุดยอดสุดยอด
ทำเดี๋ยวต่อไปเป็นสินค้าอยู่เย็นดูแลเลย
อ่าขายได้
โอเค
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบ้านสามล้านบาทจ้า
สุดยอด โอ้
ลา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 
อ่าเดี๋ยวมาเถ้าแก่น้อยกันต่อนะจ้า
ไป
อุ้ยประมงไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวพี่ขายเถ้าแก่น้อยแป๊บ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราขายประมงกัน
เจนนิสตามีอาสามตัวนะอย่าลืมไปติดตาม
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะประมงชุดนั้นน่ะ
ใช
ใช่
ใช่
เอามาเพื่อการ
เฮ้ย ชุด
ใส่
นี้
ไหน
เลย
เฮ้ยชุดชมพู
ชุดนอนชมพูอ่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ชุดชมพูที่บนมอไซค์เหรอ
ใช
ใช่
่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เดี๋ยวประมูลด้วยได้ไหมอ่ะ
ผมจะ เท่า เท่าไหร่ผมก็สู้เพราะผมจะให้เมียใส่
นั่นล่ะ
มันจะไม่เหมือนเอานะ
นั่นล่ะ
มีใครอยากประมูลเสื้อหนูบ้างไหม
ประมงประมง
เฮ้ยมีใครอยากประมูล
ทีมงานเก่งมากนะทีมงานเก่งมาก
เดี๋ยวก่อนกลับพี่คุยงานแป๊บนึงได้ค่ะ
ได้
ได้เชิญเลยค่ะ
หลักล้าน
ฮะ
งานหลักล้าน
หลักล้านเลยเหรอคะได้ค่ะหนูจะลองค่ะ
ใช่ค่ะ ได้
ทีนี้เรามาตรงนี้เรามาชนอย่างนี้
น่ารักมาก
มาว่าที่พรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยอยู่นี่